นี่จะเป็นเรื่องราวของชีวิตซันซัน ซันซันเป็นเด็กขยัน ตั้งใจเรียน บุคลิกดี สุภาพเรียบร้อย มีแฟนที่น่ารัก และวันนี้ของซันซันก็เปลี่ยนไป
อ้าวเฮ้ยซัน
อ้าวฟิล
เฮ้ยเป็นไงบ้างวะ
ช่วงนี้เหรอไอ้ชิ้นเรียนหนักไปหน่อยวะโคตรเครียดเลย
เออน่าเอางี้ไปสนุกกับกูป่ะ
อะไรวะ
เออเชื่อกูไปไปไป
ไปดิ
ไปไป
เอาสักมวนไหม ไม่เอาอ่ะ
ซันเฮ้ยแมวหน้าสักหน่อยก็ได้มึง ไม่มีใครอยู่ด้วย แรกๆก็งี้แหละเดี๋ยวก็ชิน
เออครั้งแรกดูเลย
เออ
ซันซันติดบุหรี่หนักขึ้นเรื่อยๆ จนขี้เกียจและไม่ไปเรียนหนังสือ
เย้
อ้าว
เอายัง
ดีแล้ว
กินแล้วเหรอเออกินที่ไหนมาเนี่ย
ไปไหน ไม่รู้แหละ
อ๋อเหรอ เออแล้วนี่จะมีซ้อมลีดแล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวก็ไปแล้วเนี่ย
กี่โมงอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ไปแล้ว
จะไปแล้วเหรอ
ใช่
เออนี่ได้โทรตามคนอื่นยังอ่ะ
ไปตามเพื่อนหมดแล้ว
เหรอเออเดี๋ยวเราโทรตามไอ้เฟซมัน
ซันนี่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ของเรา
แล้วทำไมอยู่กระเป๋าซันได้อ่ะ
ไอ้ฟิวมันให้มาเมื่อวานอ่ะ
ทำไมซันเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่เราไม่ได้หยิบมามันแค่เอาใส่กระเป๋าเรา
โหเธอแม่งโคตรโกหกอ่ะไม่หรอก
เชี่ยทำไมต้องกูอีกแล้ววะ กูผิดอะไรวะ
วันประกาศผลเรียน
เฮ้ยอะไรวะ ทำไมได้แค่นี้วะ แม่ง